เรียบร้อย
อะไรตาทิต
ตาย
เรียบร้อย
รีออกมาก็ตายพอเลือดออกตาย
อ้าว โอ้โห
เลือดออกตายไม่มีปลาแล้วแต่เลือดออกตาย
ไป ออก ดีซี่มันไกลด้วยแหละ ช่างมัน ช่างมัน
อ๋อดีสิ โอเคโอเคหยวนหยวนหยวน
เดี๋ยว เดี๋ยว อาจจะเข้าอีกตัวก่อน
เนี่ยกูเสียคอยห้าพันจะซื้อปืน เอ เค ที่มีกระสุน
ใช่เหรอพี่
เอ้านี่ไง เข้าไปดูใน bot shop ดิเซตอาวุธอ่ะ
ผมเห็นอยู่เหมือนกัน ไอ้คู่ คู่ ห้าพัน ไอ้คู่ปืน
เออ
เอ เคคู่
เนี่ยพี่กดไปแล้ว พี่จะละลายคอยแต่ไม่ได้กระสุนกูได้แต่ปืนปืนอะสอง
อืม
ไม่มีกระสุนนี่เออดูในตู้เลย
อะไร แต่ แต่ในแพ็กมันมีกระสุนให้นะ
โอ้โห
ในแพ็กมันเขียนว่าให้กระสุนน่ะ
ใช่
อย่างงี้ต้องร้องเรียนน่ะ
ร้องแล้วเนี่ยถ่ายรูปแคปไปอยู่เนี่ยเสียคอยไว้โอ้ตาย
อ้าว ชีวิตสู้กลับแล้วอีกคน <chuckles>
ชีวิต เปลืองคอยกูเนี่ยเนี่ย
รออยู่นะ
<clears throat> ไป ไป เตรียมตัวพร้อมยังดีกว่า อย่างงี้ดีกว่า
ไปไหน
กันดั้มครับ ไปเอาคีย์การ์ดอีกใบหนึ่งมาเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าห้องแอดมินก่อน
<chuckles> เข้าใจแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตุ้ม <chuckles> โดนเซิร์ฟสู้กลับแล้วเป็นไง <chuckles> เมื่อเราทนเซิร์ฟแหลก ๆ เมื่อเราสู้กับเซิร์ฟ จะเจอเซิร์ฟสู้กลับ <chuckles> Connect